สวัสดีครับ สวัสดีตอนตี 3 56 นาทีเนาะ อยู่ถนนพระราม 2 <coughs> ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปจังหวัดเพชรบุรีนะ โรงงานแคลคอม แถวก่อนถึงเขาย้อยเนาะ บ่ได้นอนเบิดคืน มื้อคืน ออกมาจากห้อง 5 ทุ่มกว่า มาเอารถ แล้วก็เข้าท่าเรือ เป็นงานเที่ยวแรกที่กลับมาขับรถหัวลาก ลางานจากรถทัวร์ ลางานแบบบ่รับเงินเดือนนะ เพราะว่าช่วงนี้งานรถทัวร์มันน้อย เขาเลยมีนโยบายแบบว่า คนขับรถคนใดที่ต้องการลางาน 1 เดือนโดยบ่รับเงินเดือน ก็สามารถสิไปลาได้ ก็เลยลองไปลาเบิ่งนะครับ กลับมาขับรถหัวลาก อยู่บริษัทใกล้ๆ กันนี่ละ อยู่ในซอยนี่ละ เงินเดือนบ่มี ค่าเที่ยว 850 แต่ว่าเบิ่งแล้วมันจะคุ้มบ่ มันคือเมื่อยแฮง สังขารร่างกายก็บ่คือเก่าแล้วครับ สู้บ่ไหวคือเก่า บ่ได้ขับมาปีกว่า ตั้งแต่เดือน บ่ได้ขับรถหัวลากมาตั้งแต่เดือนกรกฎาปี 66 เนาะ ตอนนี้ก็พฤษภาปี 68 บ่ได้ขับมาปี 10 เดือน นี่กำลังกลับมาขับเที่ยวแรก เมื่อย ตอนนี้อยู่เส้นพระราม 2 พระราม 2 เขาก็เฮ็ดทางด่วนข้างบนเนี่ย แล้วหลายเติบแล้วมั้ง น่าจะแล้ว เปิดใช้หรือยังเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคืนวันอังคารที่ คืนวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 นะครับ สิไปถึงโรงงานแคลคอมเขาย้อยเพชรบุรีก็ประมาณ ประมาณ 6 โมงเช้าพู้นล่ะ เขาเจ้าว่าลงของก็น่าจะประมาณบ่ายพู้นล่ะ กว่าสิได้ลงของไปเอาคิวอีก ลองเบิ่งจักเดือนหนึ่งครับ แต่ว่าส่ำนี้ก็ฮู้แล้วว่าร่างกายบ่ไหว ร่างกายบ่ไหว มันเมื่อย สุขภาพบ่คือเก่านำ บ่ค่อยแข็งแรงเด้อ แต่ว่าก็มีหนี้มีสินเนาะ มีภาระเรื่องหนี้เรื่องสินที่ต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบปากท้องเจ้าของนำ กินก็บ่ค่อยเต็มที่เดี๋ยวนี้ บ่ค่อยได้กินอาหารดีๆ คือเก่า กินอดๆ อยากๆ นี่ก็เมื่อย น้ำหนักก็ลง 10 กิโล 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมกรามาฮอดพฤษภา น้ำหนักลง 10 กิโล 3-4 เดือนมานี้ เป็นโรคภัยไข้เจ็บนำแหละ เป็นเบาหวานนำ เป็นเบาหวาน เป็นไขมันในเลือดนำ แล้วก็กินบ่ค่อยดีปานใด บ่ค่อยได้กินปานใด ร่างกายก็เพลียไว เมื่อยไว เอา โอเคครับผม ฮอดมหาชัยละ มหาชัยเมืองใหม่ โอเคครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว